รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้มีอายุ 60 ขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ควรมีสาวๆ ถือยาหอม ยาหม่อง ยาดม นั่งข้างๆ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามลาย ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์ เคยอยู่ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อน สะท้อนสะท้านดวง
ประวัติ นายมงคล ฟูวิโรจน์ เกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดบ้านม่วง ตำบลต้นผึ้ง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนธรรมสาธิตศึกษา อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเมธีวุฒิกร อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โดยเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2534 ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านสันป่าเหียง ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ 4 รวมอายุราชการได้ 29 ปี นายมงคล ฟูวิโรจน์ สมรสกับนางจารุณี ฟูวิโรจน์ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน
ยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป